สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับผม ก็นำพาพี่น้อง FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องร็อกกี้อินดี้สายจ๊วดทีมงานตัวหนึ่งเช่นเคยครับ หลังจากที่เดินทางกลับมาถึงบ้านนะครับ ก็มาขอดูรถหน่อย วันนั้นก็เอาไปเกี่ยวมาแล้วครับคันนี้เขามาเอารถไปเกี่ยว โอ้หญ้าขึ้นแล้วพี่น้องหญ้าขึ้นแล้วข้าวขึ้นแล้วนี่ ดูได้นี่ จอดจนข้าวขึ้นแล้ว <laughs> นี่ข้าวขึ้นนะครับ ไปเกี่ยวมาแล้วครับ ลงงานแล้วหนึ่งงานเนี่ยดูล้อดิผมทำช่วงล่างหมดไป 30,000 กว่าบาทนะครับ ปีนี้ลงทุนหมดไป2 คันนะครับ ก็ครึ่งแสนนะครึ่งแสน แต่ก็เราต้องทำเพราะว่าเราต้องการให้มันออกมาดีนะครับ ทุกอย่างเราก็ต้องทำโอ้ยยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นพี่น้องนี่ครับโอ้หญ้าขึ้นเต็มเลย โอ้ยตายแล้วผมต้องเปิดตู้กันผมยังไม่ได้เปิดดูตู้เลยโอ้ต้องเปิดตู้ทิ้งไว้ ไม่เปิดไม่ได้ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม ถือว่าโอเคอยู่ ตู้แห้งดี ตู้สะอาดดีครับ นี่ฮะเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนตะแกรงตัวล่างให้มันยาวมาอีกครับ เปลี่ยนตะแกรงตัวล่างให้มันยาวมาอีก ผมมองว่าตะแกรงผมมันสั้นไปนะ สั้นไปตะแกรงผมต้องมาถึงนี่เลย ผมคิดว่านะนี่โอ้เปียกน้ำหมดเลยครับหญ้าขึ้นเนี่ยเต็มเลย เพราะว่ามันไม่ได้เอาเข้าร่มนะครับ เนื่องจากว่าฝนมันตกตลอดแล้วทีนี้รถดำจอดอยู่ข้างใน คันนี้ก็ยังไม่ได้เอาไปลุยนะครับ ยังไม่ได้ไปทำงาน ก็เอาไปเก็บงานมาพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นนะครับ ปีนี้โอ้ตะแกรงทะลุหมดแล้วพี่น้องโอ้ขาดหมดแล้วขาดหมดแล้ว เดี๋ยวจะไปซื้อทั้งชุดเลยมาเปลี่ยนนะครับ ซื้อมาเปลี่ยนทั้งชุดเลย เพราะว่ามันทำไม่ทันนะครับนี่ เดี๋ยวจะไปซื้อมาทั้งชุดเลย ไม่งั้นมันจะตีข้าวไม่สะอาดนะครับ ตีข้าวไม่สะอาด เดินทางมาแล้วครับ จะลุยงานเกี่ยวแล้ว อันนี้ก็แบตเตอรี่ก็เอาไปชาร์จครับ ผมยังไม่รู้ว่าลูกไหนจะใช้ได้ขนาดไหนนะ ปีที่ผ่านมาก็สายพานนี่ก็เปลี่ยนที่แตกอีกแล้วครับ เปลี่ยนก็แตก เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนใหม่เหมือนเดิมอะ ถ้าเกิดมันไม่ไหวก็ต้องเปลี่ยน ดูช่องใส่แบตเตอรี่นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ รถอะ แรงกำลังดีอยู่ครับ ก่อนทำก็ต้องเช็คน้ำเช็คระบบเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เข้ามาจอด โอ้ย ดูสายพานผม จะได้เปลี่ยนสายพานตัวนี้ด้วยนี่ สายพานผมทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย โอ้ย สายพานผมพลิก ตายแล้ว สายพานพลิกนี่ ข้ามร่องนี่ เห็นไหมเนี่ย ต้องมาเอาสายพานเข้าได้นี่ นี่ครับ เดี๋ยววันรอลูกน้องมาก่อน โอ้ โซ่ตกอีก เห็นไหมเนี่ย เนี่ย โซ่ก็ตก โอ้ย ตายแล้ว เพราะมันต้อง ตัวนี้มันขาดเนี่ย ยางนงยางในขาดหมดแล้ว คันนี้ครับ เขาเอาไปเกี่ยวก่อน เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีนึง ว่าต้องทำตรงไหนมั่งนะครับ หลักๆที่เห็นเลยก็มีนี่ แก้ตัวนี้ก่อน บูชมันสึกเห็นไหม บูชมันหายนะครับ บูชมันหาย แต่แก้ตัวนี้ก่อนนะ แก้ตัวนี้แล้วก็จัดสายพานให้เข้านะครับ อันนี้ก็เห็นช่างมันบอกว่าสตาร์ทไม่ติด มันก็เลยต่อเป็นสายตัวนี้มาให้ เพราะว่าชุดรีเลย์มันเสียครับ ชุดรีเลย์ข้างในมันเสีย เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึง ตอนนี้เราก็เดินทางมาแล้ว ผมเดินทางมาถึงแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจัดการเองนะครับ เราทำได้อยู่แล้ว สายพงสายพาน โอเคอยู่เนาะ ทุกอย่าง แล้วก็รู้ ปีนี้รู้เรื่อง ก็สองคันครับของผม เป็นอุ้มหมดทั้งสองคันนะ ส่วนเจ้าอินดี้ก็ <coughs> จอดเป็นที่ตากผ้าอีก แบตหมดด้วยครับ แบตหมด อินดี้แบตหมดนะ นี่แหละ รถถ้าไม่ได้ใช้งาน มันก็สารพัด ค่าใช้จ่ายก็จะสูง ค่อนข้างจะสูง ในการซ่อมบำรุงนะครับ ในการซ่อมบำรุง แบตเตอรี่ลูกสีฟ้านี่ครับ หมดสภาพ ทั้งๆ ที่แบตเตอรี่ลูกเนี้ย ผมเปลี่ยนที่บ้านกรวดนะ เปลี่ยนใหม่เลย เจ้าทอทง เอาไปเปลี่ยนใหม่ทั้งสองลูกเลยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่ทนจัง เครื่องไม้เครื่องมือก็อยู่นี่ ขาตั้งกล้องก็อยู่นี่ เอามาตั้งแต่นู่นนะครับ มาตั้งแต่เดินทางมาจากกรุงเทพฯ นะ แต่ก็ผมยังหาหมวกผมไม่เจอเลย ไม่มีนะเนี่ย แม่ลงแม่แรง เดี๋ยวค่อยเก็บลงครับ เดี๋ยวค่อย ถึงบ้านแล้ว กลับมาถึงบ้านแล้ว <coughs> เตรียมตัวออกลุยงานนะครับ นี่ ไปลุยมาแล้วหนึ่งงาน มีคนมาขอซื้ออยู่นะครับ มีคนมาขอซื้ออยู่ แต่ผมไม่ขายนะครับ แต่ผมไม่ขาย เพราะว่า <coughs> เราก็ต้องเอาไว้เก็บเกี่ยวที่บ้านนะครับ บ้านก็ข้าวตัวเองก็เยอะเหมือนกัน เจ้าอินดี้ก็อยู่นี่ครับ จอดอยู่นี่แหละ เดี๋ยวค่อยมาเช็คกันอีกทีนึง ก่อนจะลุยงานเกี่ยวประจำปีนะครับ สายจวดเรา จวดอย่างเดียวพี่น้อง ปีนี้ ปีสิมาค่อยว่ากันนะครับผม บ้านก็ โอ้ เฉอะแฉะครับ ฝนตกอย่างหนักเลยที่บ้าน เพิ่งหยุดตกวันนี้เอง เมื่อวานก็ตกเห็นแม่บอกนะครับ อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ มาถึงอุบลแล้วครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ